ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาอัปเดต ต้นพันธุ์อโวคาโดไข่มุกแดงนะครับ ก็ยอดเขาก็จะเป็นสีแดงอันนี้สวยแบบนี้นะครับ หลายท่านทักเข้ามาว่าอาจารย์ทำพันธุ์หรือยังนะครับ พันธุ์นี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับ เนื่องจากว่า ทำต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็จะเริ่ม ทำนะครับ เดือนตุลานี้แน่นอนครับ บางท่านถามว่าอาจารย์ทำไมต้นทุเรียนสวยจังนะครับ ผมก็ใส่ขี้วัวนะครับนะขี้วัวที่มันจืดแล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้ยกโคกขึ้นนะครับ ผมก็ใส่สปริงเกอร์1/2นะครับหรือสี่หุ่นบ้านเราเรียกนะครับ แต่ ที่สวนผมมีไส้เดือนนะครับนะขึ้นนะครับ นะ เป็นดินป่ามาก่อนเป็นโคกเก่านะครับ ดูยอดเขานะครับนะ นั้นขี้วัวเก่าหรือขี้วัวที่จืดแล้วนะครับก็จะชอบเราใส่นะครับทำให้รากเขาเดินดูนะครับ อะโวคาโดไข่มุกแดงนะครับ นี่เป็นพันธุ์อะโวคาโดที่อร่อยของปากช่องนะครับ ผมปลูกประมาณ2 ปีกว่านะครับจะเข้าปีที่3แล้วนะครับ ปีเมื่อกี้นี้ติด2ลูกแต่ว่าพอดีนะเขาตัดหญ้าเลยลูกเลยร่วงนะครับเลยไม่ได้ชิมนะครับ ปีนี้คงจะออกดอกนะครับเพราะว่าเขาสมบูรณ์เหลือเกินนะครับท่วมศีรษะแล้วนะครับดูนะครับ ยอดสวยนะครับนะครับแดงนะครับ สมชื่อเป็นไข่มุกแดงนะครับ ต้นสวยมากนะครับ ก็อย่าลืมใส่ขี้วัวนะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับนะ ทำให้ดินเขานุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไส้เดือนก็จะมาทานมากินมูลวัวนะครับถ้ามีไส้เดือนนะครับ แต่ไม่แนะนำใส่ ขี้วัวที่ใหม่มันจะร้อนนะครับนะ มันกระทบต่อรากนะครับ รากอะโวคาโดมันร้อนก็จะ ไม่ดีนะครับทำใบไหม้นะครับ ต้นเขาก็ จะเจริญไปตัวไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไร่ประณิตาก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ทักมาที่เบอร์ 0 0 8 9 8 4 1 9 1 5 นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ